สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ มีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวด้วย เป็นพี่ไดโนเสาร์ตัวใหม่นะคะ นี่ Crocodile Animal World แล้วก็ นี่มีคำอธิบายว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ นี่ แล้วก็มีพี่ช้างกับพี่วัวมาต้อนรับ ไดโนเสาร์ตัวใหม่ด้วยนะคะ มาแกะกันเลยดีกว่า ตึดึงเห็นไหมเห็นไหม เราพร้อมที่จะออกมาจากกล่องแล้วนะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้เจ้าก่อนนะ ตึดึง เทออกมาเลยตึ๊บ ว้าว ออกมาเรียบร้อยแล้ว crocodile ของเราดูตามันด้วยมี โอ้ดูฟันดูฟัน ดูฟันเยอะมากเลยดู สมจริงมากเลยนะคะน้องๆรวม ทั้งสีแล้วก็ดวงตาด้วยนี่เป็นสีเขียว อ๋อใส่มีช่องใส่ถ่านด้วยนี่เขา มีถ่านมาด้วยนี่ AA 3ก้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่ ว้าว ว้าวว้าวว้าวเต้นเรียบ แล้วก็ปิด ใช่ไหมใช่ไหมเราใส่ถูกไหมอ๋อดันลงไป ตะดึง นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบหางกันดีกว่า ใส่ยังไงนะ โอ้ไหนดูดิอ๋อดันลงไปใช่ไหม อ๋อ นี่ ดู ว้าว ตัวยังใหญ่เลยน้องๆดูดิโอ้โหตัวใหญ่มาก วิ ปากมันงับได้ด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่าว่ามันเดินได้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ เดี๋ยวเราให้เขาเดินในกล่องตัวเองดูดิ จะดึงจะดึงจะดึงว้า นี่มันอ้าปากงับได้ด้วยในปากมีแสงด้วย มีสีด้วย ดูดิ นี่ โอ้ยหงายท้องไปเรียบร้อยแล้ว ไหน นี่ อุ๊ยมันไปได้ด้วยเนี่ยย่า เจ๋งอ่ะน้องๆ ดูดู อ๋อ ว้าว อุ้ยหางขยับได้ด้วยนะคะน้องๆ โอเคค่ะน้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ บ๊ายบาย